ล่าสุด 31 สิงหาคม 64 รอบ 2 เตรียมเฮทั่วประเทศ กลุ่มนี้เตรียมรับเงิน 1,500 บาท บัตรคนจน 1 กันยายน 64 ได้เท่าไหร่กันแน่ สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกับสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ค่ะและก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ ที่จะได้รับเงินรอบ 2 กันอีกคนละ 1,500 บาทค่ะ ส่วนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะ ในวันที่ 1 กันยายน 2564 นี้นะคะ ก็ได้รับเงิน 2 เด้งเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 สำหรับมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายประชาชน และช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อยเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานราก และฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศองค์รวม โดยประชาชนนะคะได้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 จะใช้ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ ซึ่งสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ในส่วนของกลุ่มที่จะได้รับเงินในรอบที่ 2 นี้นะคะ จะได้รับเงินเติมเข้าแอปเป่าตังนะคะ ในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นี้จำนวน 1,500 บาทนะคะ ซึ่งในรอบแรกนะคะ ใครที่ยังใช้ไม่หมดนะคะ ในจำนวน 1,500 บาทรอบแรกนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ท่านยังสามารถใช้ได้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ
ข่าวสารยืนยันจากทางกระทรวงการคลังนะคะซึ่งก็ได้เปิดเผย
ข่าวสารยืนยันจากทางกระทรวงการคลังนะคะซึ่งก็ได้เปิดเผย
ถึงความคืบหน้านะคะในการเชื่อมต่อระบบ Delivery นะคะการส่งสินค้าอาหารและบริการและบริการต่างๆ
ถึงความคืบหน้านะคะในการเชื่อมต่อระบบ Delivery นะคะการส่งสินค้าอาหารต่างๆ เข้ากับระบบโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะซึ่ง
เข้ากับระบบโครงการคนละครึ่งเฟส 3นะคะซึ่ง
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการพัฒนาระบบ
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการพัฒนาระบบ
คาดว่านะคะจะเริ่มใช้ได้ในเดือนตุลาคม 2564 นี้นะคะ
คาดว่านะคะจะเริ่มใช้ได้ในเดือนตุลาคม 2564 นี้นะคะ
ซึ่งก็เป็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่
ซึ่งก็เป็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่โครงการคนละครึ่งเฟส 3นะคะจะได้เติมเงินคนละครึ่งในรอบที่ 2
โครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะจะได้เติมเงินคนละครึ่งในรอบที่ 2 อีกคนละ 1,500 บาทในวันที่
อีกคนละ 1,500 บาทในวันที่
1 ตุลาคม 2564 นี้นะคะ
1 ตุลาคม 2564 นี้นะคะ
ซึ่งการเติมเงินนะคะก็เช่นเดิมนะคะเติมเข้าแอปเป่าตังค่ะ
ซึ่งการเติมเงินนะคะก็เช่นเดิมนะคะเติมเข้าแอปเป่าตังค่ะ
เบื้องต้นนะคะมีผู้ประกอบการ Delivery นะคะที่คาดว่าจะเข้าร่วมโครงการเช่น
เบื้องต้นนะคะมีผู้ประกอบการ Delivery นะคะที่คาดว่าจะเข้าร่วมโครงการ เช่น
Line Man Food Panda Robinhood นะคะ
Line Man Food Panda Robinhood นะคะ Grab Food และก็ Shopee
Grab Food และก็ Shopee Food และในส่วนของความคืบหน้าของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะที่จะได้รับกันในวันที่ 1 กันยายน 2564 นี้นะคะก็ได้รับ 2 เด้งเช่นเคยนะคะก็คือเงินที่เติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะสำหรับเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะที่ได้รับกันในทุกเดือนนะคะ 200 ถึง 300 บาทต่อรายต่อเดือนนะคะและในส่วนที่ 2 เด้งที่ 2 นะคะก็คือเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะที่ทางรัฐบาลให้มานะคะซึ่งจะได้รับในวันที่ 1 กันยายน 2564 นี้เป็นเดือนที่ 3 นะคะก็จะเติมให้ 200 บาทนะคะซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็สามารถนำไปซื้อสินค้านะคะตามร้านค้าคนละครึ่งได้ค่ะก็สรุปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะในวันพรุ่งนี้วันที่ 1 กันยายน 2564 นะคะ 1 คนนะคะจะได้รับสูงสุดถึง 400 ถึง 500 บาทค่ะก็มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ